ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาเนาะครับเนาะกับปู่สมหวัง ครับงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบ ยี่สิบหกนะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับฝนก็ตกดีดีครับ เอฟ ซี แต่เช้ามานี่เปียกเบิดน้ำมื้อนี่ เอฟ ซี ได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี
ผู้อื่นสิมาเพิ่นสิเห็นนำเฮาเฮ็ดหลาย
ครับการนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพรเจริญพรเป็นได้
มาตาม สาวลาวพัฒนา
สาวเราน่ะ
<laughs> ครับ
มาเอารุ่นหมู่อืมสาวลาวพัฒนาเลย
ลาวพัฒนา
มันบ่แตกเมื่อก่อนมันเป่า
ครับ
ปวดหัว คิดบ่ว่าคันมันเป่ามามันสิเอาตัวใดลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบหกลาว
วันนี้สิบ่แตกอยู่บ่เนาะปู่เนาะ
คือว่าสิแตกอยู่มันเป็นวันจันทร์
ครับ อืม
วันจันทร์มันเลขอยู่หลักต่ำๆนี่มันบ่อยู่สูงอยู่แต่เก่า
ครับ
ถ้าเฮ็ดมาว่ามันสิอยู่เลาะนี่ล่ะว่าแตกตรงๆก็รูดรูดติดหมดนั่นล่ะงวดนี้คือว่าสิแตกพุ่นละบ่มันเลขแต่แค่รูดดอก
ครับ
เอ้ายี่สิบหกไหมเขียนยี่สิบเก้าในหั่น
<laughs> อ๋อยี่สิบหกละวันจันทร์ที่ยี่สิบหกนะ เอฟ ซี เนาะ
เดี๋ยวตัวไม่ก็เลยดับ
ครับ
มันสับสนยี่สิบหกหกกยเจ้าไว้นี่ก็ได้เนาะ
ครับ
หกหาว่าต้องเอาดอก
บ่เอาละ <laughs>
<laughs> มันนั่นแล้วบนราง
ครับ เลขติดบนล่าง
เลข เลขติด สำคัญแต่เด็กตัวนี้เนาะ
ครับ
จับว่าเขามันก็มีไหมนี่แต่บางหนึ่งอะไรสองสองนี่ <laughs> จังสิไปเอาตัวใดมาจับกับมันคนบนมาดาจำมาชอบบอกเลขเดียวว่าเดี๋ยวเดียวคักๆไหมบอกว่าบอกบอกว่าผิด
ครับมันโปก็จับบ่ได้เนาะปู่เนาะ
บ่ยากก็เลยเราแต่คนที่วัดวัดดวงไป
ครับ
มันเลขบ่วัดดวงนี่เลขเป่าเนาะเขียนให้ซุมื้อก็ได้อยู่เลขเป่า
อืม แม่น
สองสาม
มันก็โดนๆมันก็เป่าเทื่อนึงคือกันนะเนาะ
วัดรุ่นเด็กวันศุกร์ ระวังตัวเป่าเนาะ
ครับ
ต้องระวังตัวนี้เนาะ เขาต้องเอาสูตรสูตรเป่าเข้ามานำ
โอ้ ลังสุกมันก็บ่เป่าเลยล่ะปู่
สูตรเป่ามันมีอยู่ดิ บ่แต่ว่ามันมาดู
เนาะ อืมส่วนมากจะมาแต่วันศุกร์แม่นบ่
แต่ว่า เออมันสิมาแต่วันศุกร์แต่ว่ามันสูตรเป่ามีอยู่ ยังบ่เอาเข้ามาแม่นว่า
ครับแม่นอยู่
คนสิว่าโอ้ยเด็กบ่อึดบ่อยากสิเอาเลขเป่ามาหยังแม่นบ่ซั่น
อืม
มันมีอยู่ดิสูตรมันบ่แม่นบ่มีดิ
แม่นอยู่
มันมีหกตัวพุ่นดิ เด็กแต่ละวันสูตรเป่ามัน แม่นว่าซั่นจะว่า
แม่น
แห่งจักสิเอามาจังใดนี่
โอ้ผมบ่จับบ่เทื่อเรียกเป่า
เออ มันมีหกตัวหกคู่แม่นว่าล่ะอย่างละลางเที่ยก็สามลางเที่ยก็สี่
ครับ
ของวันหนึ่งวันหนึ่งแต่ละวันมันมาบ่คือกัน จับคู่ลางวันก็มา มันก็มา หกลางวันก็มาสามอยู่แล้วนี่ละประมาณสามสี่นี่อยู่สี่อยู่ประมาณสี่ สี่คู่มันสิมา
ครับ
แต่ว่าก็บ่ก็บ่เอามาตัว
จับคู่ สองสาม
เลขโปไหม
สามศูนย์
คันเลขโปเลขใหญ่ มันสิมารู้จักอยู่มันมีบัดตัวออกตัวออกซะเกินดิ ธรรมดาบ่รุ่น บ่รุ่นสิจับเลขออกออกซะเกินจังว่ามือมันเลขเป่ามันออกมาตัวนี้มันต้องมีเป่าจังซี่นะบัดรุ่นสิจับไว้อยู่
ครับ
สามสี่ สี่แปด สี่หนึ่ง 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 สี่หนึ่งแปดสี่ แปดสี่ สามหนึ่ง อันน้ำสมไปเปิดไปเปิดกินได้เลยมั้งพกอย่างนี้ครับสามหนึ่ง กินเลยหันอยาก
น้ำส้มมาใส่ปู
น้ำสมอยู่นี่ละ อยากเอาเลยตามสบาย เอารสน้ำส้มเป็นเคียงเดิมยังก็อยากเอากินรส
นั่นขอขอได้จาน ใช้น้ำส้มน้ำเปรี้ยว น้ำส้มนี่ น้ำมัน
สามเก้า
โอ้ที่
วิ่ง
พวกแมวหุ่นที่นี่ เขาลงโป
วิ่ง
อืม
ถ้าข่อยบ่สันเคียงเดิมพอปานใดข่อย ซุมเอ็มร้อยซุมร้อยห้าสิบเคียงเดิมสู้กำลังนี่แล้วเลยข่อยบ่ค่อยหัวซา
อืม นมซั่นแหละเนาะปู่
บ่ขันนมก็เอาแน่บ่เอาแน่ข่อยบ่มักแนวข่อยมักน้ำน้ำอัดลม
อืม
น้ำอัดลมเอาอยู่ สามศูนย์วิ่ง
วิ่งสาม สามกับศูนย์
เป็นตะลูดคือหยังนี่คุณเป็นตะตรงพร้อม <laughs> นี่ตัวหนึ่ง เด็กเก่งมีสองคู่ สามตัว เก้า สาม ศูนย์
เลขสามตัวคู่เดียวบ่ปู่
ผู้เดียว แล้วเขาเจ้าสิว่าตั้งแต่ สองตัวก็บ่ถืออีก <laughs> สิมันผู้เก่าเฮือเล็กในก็บ่จัก
โอ้ยเทือนฟุกเนาะ
<laughs> สิผู้ว่าอันบางว่าเลขบ่บอกเศร้าบอกซะเลขกันไหมมันเฮาก็ถือสองเที่ยบ่ว่านะ สิมันผู้เก่าคือบ่จักผู้เคยว่า ถ้าสองตัวก็ยังบอกบ่ถืออยู่นั่น
บ่แน่นอนน่ะเนาะ
ให้สองกลมเด้อบ่ให้กลมเดียวเด้องวดนี้เด้อ
ครับผม
มันมักสองตัว
ผู้ก็ถือว่าจับบ่หลายคู่เลขหน่อย หน่อยคู่อยู่
ให้สองกลม
ครับ
สองกลมเด็ดๆ
สองกลมเน้นๆ
มัน เขาปล่อยให้จุดบังกะโพกเล็กน้อยจุดบังกะโพกแล้วเบิ่งบ่ฮู้เรื่องเลยจักว่าเป็นอีหยังเป็นอีหยัง แต่กี้มันเงียบแล้ววันนี้เริ่มมีเสียงดังอีกแล้ว แล้วก็ว่าถือมือกันอีกโอ้เด็กน้อย มันดื้อเนาะ
ครับ
มัน ก็มันถือลูกถือหลานใส่เฮาคือเก่านั่นล่ะมันเป็นจั่งใดก็ได้มันบอกยาก เดี๋ยวพรรษาแล้วเขาปล่อยบังกะโพกกันแล้ว เสียงรบกวนไทบ้าน
ไก่แล้วเด้
ใกล้มันก็เรียกเป็นเดือนมันกับจุดแล้วแม่ <laughs> เอ้า
<laughs> ครับ
เดี๋ยวหยุดไปตั้งเป็นเดือนมันก็ยังพากันจูดกันเผาแล้วตุ้มต่ำตุ้มต่ำ
เออ ก็
ทำนี่ละ
มีแค่นี้นะครับปูเนาะ
เออนี่ให้สองกลมนี่
ครับผม
กลมหนึ่งสำรองกลมหนึ่งวิ่ง
ครับ
ลูด สิลูดน้ำกันก็แล้วแต่ เด็กนาออกเสียเหลือเกินสองกลมสองตัวนี่
สามศูนย์แปดสี่ ครับ ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อที่ให้แนวทางเนาะครับเนาะปู อันนั้นห้องปูแล้วแล้วได้แล้วบ่
อันไหน
เรียกล็อกอันเรียกสูตรโบราณปู ครับผม เอฟ ซี นี่คือลาวพัฒนาเนาะครับเนาะของปู่สมหวังงวดวันที่ ยี่สิบหก กันยายนคือวันจันทร์นี้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เลขติดบนล่างของปู่ก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีสาม มีสี่มีแปดมีเก้าเนาะครับเนาะ เอาเบิ่งก็ส่งหลายตัวอยู่ครับ เอฟ ซี แต่ว่าส่วนปู่จับคู่ให้ก็บ่หลายหางเนาะครับเนาะ ครับก็มี สอง สาม สาม ศูนย์ สาม สี่ สี่ หนึ่ง แปด สี่ สาม หนึ่ง เก้า สามนี่ครับ เอฟ ซี ปูจับคู่ก็มีหกหางเจ็ดหางเนาะครับเนาะ ส่วนเลขวิ่ง ก็มีสามปูเพิ่นให้วิ่งสามกับศูนย์เนาะครับเนาะ ครับส่วนเลขสามตัวปูเพิ่นก็จับให้เก้าสามศูนย์นี่ครับ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางมักกะจัดขัดกะพานนะครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มก็ขออวยพร เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับเนาะเฉพาะสายลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบหก วันจันทร์ที่ ยี่สิบหกนะครับ เอฟ ซี ก็ขอให้โชคให้มันถูกหวยรวยเงินกัน ครับเนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับผม